นะครับ เรียนตัวแทนทางรัฐสภานะครับ วันนี้ วันนี้ทางกลุ่มประชาชนมีคปท.ศปปส.กองทัพธรรมและก็มวลชนคนดีทั้งหลายนะครับได้ ร่วมแรงร่วมใจกันมายื่นหนังสือนะเพื่อที่จะคัดค้านนะการนำเอาคาสิโนหรือการพนันเนี่ยนะ ให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพราะว่าเรา มีความเห็นว่า จากเหตุผลที่ทาง รัฐสภาทางสภาเนี่ยได้ให้เหตุผลไปว่าที่พยายามที่จะนำเอาคาสิโนหรือว่าการพนันถูกต้องตามกฎหมายนี่เข้าไป เข้าไป ให้มันไปถูกต้องตามกฎหมายนี่ด้วยเหตุผลสองอย่างหลักๆเท่าที่เราได้ฟังข้อมูลมานะครับถ้าติดตามข้อมูลนั้นหนึ่งก็คือ เพื่อที่จะแก้ปัญหาการพนันผิดกฎหมายสองเพื่อให้มีรายได้ในการมาบริหารประเทศหลักๆนะครับเพื่อมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เรามีความเห็นว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยจะมีผลเสียมากกว่าผลดี ด้วยเหตุผลก็คือว่าหนึ่งนะ ในเหตุผลแรกที่ทางภาครัฐได้อ้างไปว่านะ จะทำให้การพนัน ผิดกฎหมายนั้นมันหมดไปแล้วให้มันถูกกฎหมาย ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะการมีการพนันถูกกฎหมายไม่ได้มีผลให้การพนันผิดกฎหมายหมดไป เหมือนกับนะการ ที่มีหวยแต่ก่อนนะครับมีหวยใต้ดินนะก็อ้างเหตุผลเดียวกันว่าเมื่อมีหวยบนดินแล้วนะหวยใต้ดินจะหมดไปปรากฏว่ามีหวยบนดินหวยใต้ดินก็ยังมีเหมือนเดิม นะ ไม่ได้หมดไปเลยเพราะฉะนั้นไม่ใช่เหตุผลที่จะทำให้การพนันผิดกฎหมายหมดไปได้เพราะต้นเหตุของการพนันผิดกฎหมายก็คือนักการเมืองข้าราชการกลุ่มทุนชั่วนะ รับสวย มีผลประโยชน์ร่วมกันเพราะยังไงมันก็ไม่มีทางหมดหรอกถ้าเป็นเป็นอย่างนี้อ่า เพราะว่าประชาชนเนี่ยเก็บข้อมูลอยู่ในพื้นที่นี่เรารู้ว่านะยังมีการพนันเถื่อนหวยเถื่อนทั้งหลายเนี่ยมันมีการเก็บสวยกันทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ขาดการพนันที่ถูกกฎหมายแต่มันขาดคุณธรรมของคนใช้กฎหมายต่างหากไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีความสุจริตอันนี้แก้ปัญหาผิดจุดนะเพราะฉะนั้นถ้าโอ้เอามาถูกกฎหมายด้วยเนี่ยมันจะมีปัญหาสองสามอย่างหนึ่งนะปัญหานั้น จะต้องมาแก้ปัญหามาควบคุมทั้งสองอันเลยผิดกฎหมายก็ต้องควบคุมถูกกฎหมายก็ต้องควบคุมแล้วถ้าคนไม่มีคุณธรรมมาควบคุมเนี่ยพากันทำชั่วไปหมดเลยยิ่งเกิดปัญหาหนักขึ้นไปใหญ่นี่ข้อประเด็นที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นไม่สามารถจะควบคุมได้หรอกอันที่สองเนี่ยสิ่งที่ไม่ดีอ่ะพระพุทธเจ้าตรัสว่าการพนันเนี่ยมันคืออบายมุขมันคือสิ่งที่เป็นความพินาศชิบหายในทรัพย์สินในความอยู่เย็นเป็นสุขทั้งหลายมันสร้างความเดือดร้อนให้กับชีวิตนะทั้งตัวเองและสังคมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นอบายมุขสูงสุดแล้วเป็นความเลวร้ายสูงสุดแล้วในตรงนี้เนี่ยนะ ถ้าเอาถูกกฎหมายเนี่ยมันจะยิ่งทำสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยได้ง่ายทำให้เกิดการทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามนี้ได้ง่าย แต่ถ้าผิดกฎหมายเนี่ยยังทำได้ยากกว่าเพราะฉะนั้นผลเสียต่อสังคมเนี่ยจะจะน้อยกว่านะถ้าทำให้เป็นผิดผิดกฎหมายซะนี่ประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สองนะประเด็นสุดท้ายที่ที่ทางภาครัฐอ้างเนี่ย ภาครัฐเนี่ยจะอ้างว่าจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นมาพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน ผมมองแค่อยากจะพูดตรงนี้สองประเด็น นะประเด็นแรกเนี่ย นะในตรงว่าจะมีรายได้มาพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนเนี่ยนะ เราได้เก็บข้อมูลทำงานวิจัยซึ่งได้นำเสนอไปในนี้ด้วยนะครับเราได้พบว่าคนที่ไปเล่นการพนันเนี่ยคนจำนวนมากเลยที่เล่นการพนันส่วนใหญ่หมดเนื้อหมดตัวแล้วนอกจากหมดเนื้อหมดตัวแล้วเนี่ยนะยังทำให้ครอบครัวหรือว่าญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวไปด้วยเพราะต้องไปเอาเงินเอาทองจากสิ่งเหล่านั้นมาก็หมดเนื้อหมดตัวหลายคนก็ไปทำผิดไปค้ายาเสพติดไปนะค้าประเวณีไปเนี่ยนะไปประพฤติผิดค้าประเวณีหรือว่าไปลักขโมยฉ้อโกงอย่างนี้เป็นต้นครับไปทำอาชญากรรมต่อเนื่องไปมันเกิดผลเสียต่อสังคมต่อเนื่องไป นะมีครอบครัวหนึ่งครับนะที่เรามีอยู่ในงานวิจัยเนี่ยนะหมดเงินไปคืนเดียวนะครับไปเล่นการพนันถูกกฎหมายนี่แหละหมดเงินไปล้านบาท มาสิบร้อยล้านบาท หมดเงินไปร้อยล้านภายในคืนเดียวครอบครัวที่อบอุ่นวันรุ่งขึ้นต้องขายทรัพย์สมบัติทั้งหมดไปใช้หนี้ใช้สินครอบครัวที่อบอุ่นอยู่เย็นเป็นสุข กลายเป็นครอบครัวที่สิ้นไร้ไม้ตอกเดือดร้อนทุกข์ทรมานภายในวันเดียวแล้วภาครัฐจะเอาเงินจากประชาชนที่ สูญเสียเงินทองอย่างมากมายนี่นะแล้วเกิด โอ้ครอบครัวล่มสลายนี่นะมาพัฒนาประเทศชาติมันใจดำเกินไปหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วแค่เอาจะมาแก้ปัญหาของคนที่ล้มละลายนี่ก็ ก็แย่แล้วก็ไม่ไหวแล้วไม่นับปัญหาอื่นๆที่จะสืบเนื่องต่อไปผมแล้วเราก็จะเอาเงินนั้นมาแก้ปัญหาของสังคมเนี่ยมันไม่ถูกต้องมาพัฒนาคุณภาพชีวิตมันไม่ถูกต้องมันเป็นการทำลายคุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับนี่ข้อที่หนึ่งประเด็นที่สองประเทศไทยเราไม่ได้ขาดงบประมาณในการบริหารนะครับประเทศไทยขาดคนมีคุณธรรมในการบริหารถ้าคนมีคุณธรรมลดกิเลสได้ซื่อสัตย์สุจริตอย่างแท้จริงนี่งบประมาณเหลือเฟือที่จะบริหารประเทศไทยให้อยู่เย็นเป็นสุขและถ้าผู้บริหารประเทศไทยไม่ว่าจะเป็น นะนักการเมืองหรือข้าราชการนะครับมีความมีคุณธรรมด้วยมีความซื่อสัตย์สุจริตและมีความรู้ความสามารถในการพึ่งตนในสิ่งที่เป็นประโยชน์จำเป็นต่อชีวิตนั้นจะสามารถพาประชาชนพึ่งตนในสิ่งที่เป็นประโยชน์และจำเป็นต่อชีวิตได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณจากการพนันเพราะเราเองก็เป็นกลุ่มปฏิบัติธรรมที่ไม่ได้ใช้การพนันเลยแต่เราก็พึ่งตนในสิ่งที่เป็นประโยชน์ได้และช่วยเหลือผู้อื่นได้เราจึงมีความ เชื่อมั่นว่านะการพนันนั้นจะสร้างผลเสียต่อสังคมและคุณธรรมหรือการพึ่งตนในสิ่งที่เป็นประโยชน์และมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นต่างหากที่จะทำให้งบประมาณมากพอและนำความอยู่เย็นเป็นสุขมาสู่ประชาชนได้ครับขอบคุณมากครับที่ท่านกรุณามารับหนังสือจากประชาชนครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่รวมกลุ่มกันมาในวันนี้นะครับผมคัมภีร์ ดิษฐากรโฆษกประธานสภาผู้แทนราษฎรได้รับมอบหมายจากท่านประธานรัฐสภานะครับให้มารับหนังสือเพื่อที่จะนำเอาหนังสือที่ท่านมีข้อคิดเห็นเกี่ยวกับในเรื่องการพนันนั้นนะครับไปดำเนินการเพื่อให้ตรงวัตถุประสงค์ของท่านต่อไปนะครับเพื่อที่จะทำให้บ้านเมืองของเรานั้นมีความร่มเย็นเป็นสุขเพราะว่าความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนก็คือความคิดเห็นในการบริหารประเทศส่วนหนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่มาร่วมยื่นหนังสือในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับฝากให้ผู้บริหารหรือว่าท่านที่เกี่ยวข้องทุกท่านครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมาก
เอาไป